สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ มีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อวิ่งไล่ตามความรักจากคนอื่น เพื่อให้ใครบางคนเห็นค่าของตัวเอง แต่สุดท้าย เขาก็ยังไม่เคยมองเห็น และบางครั้งเราก็ยอมลดคุณค่าของตัวเองลง เพื่อให้ใครบางคนยอมรับเรา แม้ว่าเขาจะไม่เคยยอมรับเลยด้วยซ้ำ แต่ฟังให้ดีนะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อขอความรักจากใคร คุณเกิดมาเพื่อรักตัวเองให้มากพอ จนไม่ต้องง้อคำยืนยันจากใครทั้งนั้น คนที่ไม่เห็นค่าเรา ไม่ใช่คนที่เราต้องตามใจ ไม่ใช่คนที่เราต้องเสียพลังพิสูจน์อะไรทั้งนั้น เพราะคนที่ใช่ เขาจะไม่ทำให้คุณต้องรู้สึกว่า ตัวคุณยังไม่พอ ตั้งแต่วันนี้จงรักตัวเองให้มากพอ จนไม่ต้องพึ่งความรักจากใครที่ไม่เห็นค่า จงแต่งตัวดีๆ เดินให้สง่างาม ทำตัวให้มีเป้าหมาย มีชีวิต มีคุณค่าในแบบที่คุณเลือกเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุข ในแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต มีพลัง โดยไม่ต้องขอจากใคร มีเสน่ห์ โดยไม่ต้องพยายามเอาใจ เพราะความสุขที่จริง คือการใช้ชีวิต โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น จงยิ้มในวันที่คนอื่นดูถูกคุณ จงเติบโตในวันที่เขามองข้าม จงเฉิดฉายในแบบที่คุณเป็น จนคนที่เคยมองข้าม ต้องอิจฉา ในวันที่เขาไม่มีคุณอีกต่อไป จำไว้ ไม่มีใครในโลกนี้ จะมีสิทธิ์นิยามคุณค่าของคุณมากไปกว่าตัวคุณเอง รักตัวเองให้มาก จนไม่มีใครมาทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้อีกต่อไป คนที่ไม่เห็นค่าของเรา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่เคยมองเห็นอยู่ดี และต่อให้เรายอมลดคุณค่าตัวเองลงแค่ไหน ก็ไม่ช่วยอะไร เพราะความรักที่ต้องแลกด้วยการฝืนใจตัวเอง ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่พร้อมจะเข้าใจ เพราะสุดท้าย คนที่ไม่เห็นค่า ก็จะไม่เห็นอยู่ดี ต่อให้คุณเป็นทองคำ เขาก็จะมองเป็นเศษเหล็ก ถ้าเขาไม่เคยตั้งใจจะมองให้ดี แต่รู้ไหม คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก ขอแค่คุณกลับมารักตัวเองให้เป็น รักในสิ่งที่คุณเป็น รักแม้กระทั่งข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วเดินต่อไปด้วยความภูมิใจ โดยไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร จงดูแลตัวเองให้ดี สร้างชีวิตให้มีคุณค่า เติมเต็มใจตัวเองให้พอ แล้วใช้พลังทั้งหมดที่มีไปกับการสร้างชีวิตที่คุณภาคภูมิใจ อย่าเอาเวลาไปนั่งเศร้ากับคนที่ไม่เคยมองเห็น อย่าเอาหัวใจไปฝากไว้กับคนที่ไม่เคยรักษา เพราะชีวิตคุณมีค่ามากกว่าการรอใครบางคนกลับมารัก จงกลายเป็นคนที่มีความสุขในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย จงเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม และจงเติบโตในแบบที่คนอื่นต้องหันกลับมามอง แล้วรู้สึกเสียดายที่เคยมองข้ามคุณไป จำไว้นะ ความเงียบของคุณอาจจะน่าเบื่อสำหรับคนบางคน แต่ความสง่างามของคุณจะน่าจดจำเสมอ ในวันที่คุณไม่แคร์ใครอีกต่อไป จงมีความสุขจนใครๆต้องอิจฉา และจงรักตัวเองให้มากพอ จนไม่มีใครกล้ามาทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าอีกเลย คนบางคนไม่ได้ทำให้คุณเจ็บ เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่เคยตั้งใจจะรักษาคุณไว้ตั้งแต่แรก เขาแค่ผ่านมาเพื่อทดสอบว่า คุณจะรักตัวเองมากพอไหม ในวันที่ไม่มีใครยอมรับ ในวันที่คุณถูกเมินเฉย ในวันที่ความหวังพังลงต่อหน้า เพราะสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่การให้ใครมาเติมเต็ม แต่คือการที่คุณลุกขึ้นมาเติมเต็มตัวเองได้ต่างหาก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่ใครรักเรา แต่คือวันที่เรารักตัวเอง จนพอ จนไม่ต้องรอใครอีกต่อไป จงหยุดวิ่งตามความรักจากคนที่มองข้าม เพราะคุณจะไม่มีวันเจอมันในสายตาของเขา แต่จงหันหลังกลับมา แล้วเริ่มเดินในเส้นทางของตัวเอง ด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ เพราะชีวิตนี้ไม่ใช่เวทีประกวดว่า คุณคู่ควรกับใคร แต่มันคือเวทีที่คุณต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณคู่ควรกับความรักแบบไหน และถ้าคุณไม่รักตัวเองก่อน คุณจะยอมให้ใครก็ได้เข้ามาทำลายคุณ โดยไม่รู้ตัว จงรักตัวเองให้มากพอ ที่จะเดินออกมาจากทุกที่ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แย่ๆ คำพูดดูถูก หรือพื้นที่ที่คุณต้องพยายามเป็นคนอื่น จงรักตัวเองให้มากพอ ที่จะเลือกสิ่งที่ดีต่อหัวใจ แม้มันจะทำให้คุณต้องอยู่คนเดียวก็ตาม เพราะการอยู่คนเดียวอย่างสง่างาม ดีกว่าการอยู่กับใครแล้ว ต้องพังในความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มมีความสุขในแบบของคุณ เมื่อคุณเริ่มเปล่งแสงในแบบที่ไม่ซ้ำใคร
เมื่อคุณเดินอย่างมั่นคง และหยุดพยายามเอาใจคนที่ไม่เห็นค่า คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังมากพอจนใครๆต้องอิจฉา โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะแค่คุณอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นใจ คนที่เคยมองข้ามจะหันกลับมามอง คนที่เคยทำร้ายจะเริ่มรู้สึกผิด คนที่ไม่เห็นค่าจะเริ่มสงสัยว่าทำไมคุณถึงยังยิ้มได้อย่างสวยงามขนาดนี้ แม้จะไม่มีเขาอีกต่อไป และนั่นแหละ คือชัยชนะของคนที่รักตัวเองเป็น และเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใครพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คุณรู้สึกด้อย คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำลายพลังใจที่คุณสั่งสมมา คุณจะเริ่มตัดสิ่งที่บั่นทอน แม้มันจะเคยเป็นสิ่งที่คุณเคยผูกพัน คุณจะกล้าปิดประตูใส่คนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ แม้จะเคยหัวใจเต้นแรงกับเขามากแค่ไหนก็ตาม เพราะคุณรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงมันไม่ควรแลกมาด้วยความอดทนจนเจ็บปวด หรือความเงียบที่ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณอีกต่อไป คุณจะเริ่มเลือกสิ่งที่ดีต่อใจ แม้มันจะต้องเจ็บบ้าง แต่ก็เป็นความเจ็บที่พาคุณไปหาชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองดีขึ้น มองตัวเองในกระจกด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้น และบอกตัวเองว่าเก่งมากนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ได้ทั้งที่ผ่านอะไรมาเยอะขนาดนี้ คุณจะเริ่มเดินอย่างมั่นคงในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องหันไปมองว่ามีใครเดินตามไหม เพราะคุณไม่ได้ต้องการผู้ชม คุณแค่ต้องการความสงบภายในใจ และเมื่อคุณกลายเป็นคนที่มีความสุขจากข้างในจริง ๆ โลกภายนอกมันจะเปลี่ยนไป คุณจะเจอแต่คนที่ให้เกียรติ คุณจะเจอแต่โอกาสที่ตรงกับหัวใจ คุณจะเจอแต่พลังงานดีๆ ที่วิ่งเข้าหาคุณเหมือนแรงดึงดูดของจักรวาล เพราะโลกจะสะท้อนสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณยังเห็นว่าตัวเองไม่มีค่า โลกก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่มาทำให้คุณเชื่ออย่างนั้นต่อไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นค่าตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะเปลี่ยนทั้งพลัง เปลี่ยนทั้งความสัมพันธ์ และเปลี่ยนทั้งชีวิต เพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการที่คุณตัดสินใจรักตัวเองในแบบที่ไม่มีเงื่อนไขอีกต่อไป และเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดจากคำถามว่าทำไมเขาไม่รักฉัน กลายเป็นคำพูดว่าฉันรักตัวเองมากพอแล้ว คุณจะเลิกวิ่งไล่ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเล็ก และหันมาใช้ชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกใหญ่ในหัวใจตัวเอง คุณจะไม่ยอมลดระดับเพื่อให้ใครพอดีกับคุณอีกต่อไป แต่คุณจะยืนอยู่ในที่ของคุณอย่างมั่นคง และปล่อยให้คนที่คู่ควรเดินขึ้นมาให้ถึงความสูงที่คุณสร้างมาเอง ด้วยน้ำตา ความอดทน และการเติบโต เพราะคุณรู้แล้วว่าคนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณสงสัยคุณค่าตัวเองเลยแม้แต่นาทีเดียว คุณไม่จำเป็นต้องขอให้ใครรักคุณ ขอแค่คุณเลือกจะไม่อยู่ในที่ที่ไม่มีความรักก็พอ และจำเลยว่าการจากไปจากคนที่ไม่เห็นค่าคุณ ไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหัวใจที่เริ่มเข้าใจว่าตัวเองควรได้รับอะไร และไม่ควรทนกับอะไรอีกต่อไป วันไหนที่คุณหยุดอ้อนวอนให้ใครรัก นั่นแหละ คือวันที่คุณเริ่มรักตัวเองจริง ๆ และเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่แคร์ว่าใครจะมองคุณว่ายังไง เพราะคุณยุ่งเกินกว่าจะใส่ใจกับคำวิจารณ์ที่ไร้สาระ คุณจะเลือกเดินผ่านเสียงลบๆ โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปฟัง คุณจะเลือกยิ้มในวันที่มีแต่ความเงียบ เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าความสงบนี่แหละ คืออำนาจที่แท้จริง และเมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนั้นได้ทุกวัน คุณจะเปลี่ยนจากคนที่เคยถูกเมินเป็นคนที่น่าอิจฉาโดยไม่ต้องทำตัวให้โดดเด่น คุณจะเป็นแสงโดยไม่ต้องแย่งซีนใคร คุณจะมีคุณค่าด้วยตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาให้การยอมรับ เพราะคุณได้ยอมรับตัวเองไปแล้วตั้งแต่วันที่คุณตัดสินใจเลิกรักคนที่ไม่เห็นค่า และกลับมารักตัวเองอย่างสุดหัวใจ
และเมื่อคุณเริ่มอยู่คนเดียวได้โดยไม่เหงา คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการไม่มีใคร มันไม่ได้น่ากลัวเท่าการอยู่กับใครที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เพราะคนที่ใช่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าแม้ในความเงียบ แต่คนที่ไม่เห็นค่า แม้คุณจะพยายามแค่ไหน เขาก็ยังมองไม่เห็น และการยอมอยู่ในพื้นที่แบบนั้นนานๆ มันจะค่อยๆ กัดกินใจคุณจนคุณไม่เหลือพลังจะเดินออกจากตรงนั้นได้อีก เพราะงั้นอย่ารอให้สายเกินไป อย่ารอให้ตัวเองสูญเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับคำว่ามีใครสักคนข้างๆ แต่ไม่มีใครคนไหนควรมีค่ามากไปกว่าความสงบของใจคุณเองหรอก เพราะถ้าเขาทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการพยายามทุกวัน นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือสนามสอบที่คุณไม่มีวันผ่าน เพราะข้อสอบมันถูกออกแบบมาให้คุณแพ้ตั้งแต่แรก จงหยุดแข่งในสนามของคนที่ไม่เห็นค่า และหันมาแข่งขันกับตัวเองในสนามของชีวิตจริง ๆ แทน เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ ทุกครั้งที่คุณเดินออกจากคำว่ารักปลอมๆ คุณกำลังบอกโลกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ และโลกจะค่อยๆ ตอบสนองด้วยการส่งคนที่เห็นคุณค่าจริง ๆ เข้ามาในจังหวะที่คุณพร้อมจะรัก อย่างไม่ฝืน ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป และถึงวันนั้น คุณจะไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งคุณเคยถูกมองข้าม เพราะคุณจะเข้าใจทันทีว่าเหตุผลที่เขามองไม่เห็นคุณในวันนั้น ก็แค่เพราะคุณสว่างเกินไปสำหรับคนที่ยังมองชีวิตด้วยตาแคบๆ เพราะคนที่ไม่เห็นค่าคุณในวันที่คุณยังอยู่ คือคนเดียวกับที่จะเสียดายที่สุดในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว และวันที่คุณหยุดอ้อนวอนให้ใครรัก มันคือวันที่คุณหยุดทำลายหัวใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คุณจะไม่ต้องคอยแกล้งยิ้มอีกต่อไป คุณจะไม่ต้องคอยทำดีเพื่อให้เขายอมรับ คุณจะไม่ต้องใช้ความเงียบเป็นเกราะกันน้ำใจอีกแล้ว คุณจะได้พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดว่า เก่งมากนะ ที่ไม่ยอมกลับไปอยู่ในที่ที่คุณไม่ควรอยู่ เก่งมากที่เดินออกมาทั้งที่ยังรัก แต่เลือกตัวเองมากกว่า เก่งมากที่ไม่ขอความรักจากคนที่ทำเหมือนไม่มีคุณอยู่ในสายตา เพราะคุณจะรู้แล้วว่าความรักที่คุณตามหามาทั้งชีวิต มันไม่ได้อยู่ในสายตาคนอื่น แต่มันอยู่ในหัวใจของคุณเอง มันคือความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง มันคือคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน มันคือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อตัวเองทุกครั้งที่โลกภายนอกไม่ยุติธรรม เพราะถ้าคุณยังโหดร้ายกับตัวเอง คนอื่นก็จะกล้าทำเหมือนกัน แต่ถ้าคุณเริ่มปกป้องหัวใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์และเข้มแข็ง โลกก็จะเริ่มเปลี่ยนวิธีปฏิบัติกับคุณโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่พลังในแววตา และการตัดสินใจของคุณมันก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่ใครจะเข้ามาทำลายได้ง่าย ๆ อีกต่อไป และตั้งแต่วินาทีนั้น คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการจะชนะใคร แต่กลายเป็นคนที่ไม่มีใครทำลายได้ เพราะในเชิงจิตวิทยาแล้ว มนุษย์เรามักจะรู้สึกมีคุณค่าเมื่อได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่นั้นคือหลุมพรางที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อใดที่คุณให้ผู้อื่นเป็นคนกำหนดคุณค่าของตัวคุณเอง คุณจะกลายเป็นนักโทษที่ต้องขออนุญาตมีความสุขตลอดชีวิต จงเข้าใจไว้ว่าความมั่นคงทางอารมณ์ไม่ได้มาจากการมีคนรัก แต่คือการที่คุณรักตัวเองมากพอจนไม่ต้องขอให้ใครมารักเลย และในมุมของจิตวิทยาพัฒนาตัวตน เรารู้กันดีว่าการยอมรับความรู้สึกของตนเองอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่กดทับมัน คือก้าวแรกของคนที่รักตัวเองจริง ๆ การที่คุณกล้ายอมรับว่าเหนื่อย กล้ายอมรับว่าเจ็บ กล้ายอมรับว่าถูกทำร้าย โดยไม่ต้องฝืนยิ้ม คือสัญญาณของคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่เติบโตแล้ว คนที่กล้ารับรู้ความเจ็บ แต่ไม่ยอมให้มันกลืนกินหัวใจ คือคนที่แกร่งโดยไม่ต้องแข็ง และคนที่เข้าใจว่าความรักที่แท้จริง ต้องเริ่มจากข้างใน นั่นแหละคือคนที่ไม่มีใครพรากความสงบในใจไปได้อีกต่อไป ในทางจิตวิทยาอีกอย่างคือหลัก self concept หรือภาพตัวตนในหัวเรา หากคุณมองว่าตัวเองไม่พอ คุณก็จะเลือกอยู่กับคนที่สะท้อนความไม่พอนั้นกลับมา แต่ถ้าคุณฝึกเปลี่ยนภาพตัวเองให้ชัดเจนว่า ฉันมีค่า ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันไม่จำเป็นต้องอดทนกับความสัมพันธ์ที่มีแต่ความทุกข์ โลกภายนอกจะค่อยๆ ปรับความสัมพันธ์รอบตัวคุณตามความเชื่อใหม่ของคุณ นี่คือพลังของการรักตัวเองที่ไม่ได้เพียงแค่คำสวยหรูหู แต่เป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตได้จริงตามหลักจิตวิทยา และคนที่เข้าใจสิ่งนี้จะไม่ยอมใช้ชีวิตตามสายตาคนอื่น แต่จะใช้ชีวิตตามความจริงในใจที่ผ่านการเรียนรู้ และรักษาตัวเองมาอย่างลึกซึ้งแล้ว
และในทางจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่ง คือทฤษฎีความต้องการของมัสโล ที่บอกว่าเมื่อมนุษย์พยายามเติมเต็มความต้องการขั้นพื้นฐานแล้ว สิ่งที่เราทุกคนต่างอย่างลึกที่สุด ก็คือการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และเป็นที่ยอมรับ แต่ปัญหาคือเรามักไปพยายามหาคุณค่าจากสายตาคนอื่น แทนที่จะสร้างมันขึ้นมาจากข้างใน และนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้หลายคน ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไร้ความสุข เพราะพวกเขาเชื่อว่าการมีใครสักคนถึงแม้จะไม่ดี ก็ยังดีกว่าไม่มีใครเลย แต่จิตวิทยาบอกชัดว่า การอยู่คนเดียวอย่างมั่นคงทางใจนั้น มีผลดีกว่า การอยู่กับใครแล้วเครียดจนหมดพลัง เพราะความเครียดสะสมในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขนั้น สามารถกัดกินสมองส่วนที่ใช้ในการตัดสินใจ จนทำให้เราค่อยๆ หมดศรัทธาในตัวเอง โดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณสูญเสียศรัทธาในตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่พร้อมยอมแพ้ให้กับใครก็ได้ ที่แค่แสดงออกว่ารัก ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขาอาจไม่เคยรักคุณเลย เพราะฉะนั้นทางรอดเดียวคือ ต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง ต้องฟื้นภาพตัวเองขึ้นมาใหม่ ว่าคุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องมีใครรับรอง ต้องฝึกพูดกับตัวเองดีๆ ในทุกเช้า แม้เมื่อวันจะพังแค่ไหน คุณก็ยังมีโอกาสเลือกใหม่ทุกวัน จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self affirmation หรือการยืนยันคุณค่าให้กับตัวเอง ซึ่งมีผลต่อการฟื้นพลังใจอย่างมหาศาล และคนที่ฝึกพูดดีกับตัวเองจนเป็นนิสัย คือคนที่กำลังเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของตัวเอง จนวันหนึ่ง สมองจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณบอกตัวเองซ้ำๆ และเมื่อวันนั้นมาถึง ไม่ว่าใครจะมองคุณยังไง มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะคุณจะรักตัวเองอย่างแท้จริง จนไม่มีใครทำลายคุณได้อีกแล้ว สิบ ข้อคิดเชิงจิตวิทยา รักตัวเองให้เป็น แล้วชีวิตจะไม่พังเพราะใครอีก หนึ่ง อย่าให้คนอื่นเป็นคนกำหนดคุณค่าของเรา ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า external validation หรือการยึดติดกับคำยืนยันจากภายนอก ถ้าคุณยังต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณดีพอ คุณจะไม่มีวันรู้สึกดีพอจริง ๆ สอง ภาพที่คุณมองตัวเองจะกลายเป็นภาพที่คนอื่นมองคุณ หลัก Self Concept บอกว่า ถ้าคุณมองว่าตัวเองไร้ค่า คนรอบตัวก็จะปฏิบัติกับคุณแบบนั้น แต่ถ้าคุณเดินอย่างมั่นใจ คนอื่นจะเริ่มให้เกียรติโดยไม่ต้องร้องขอ สาม ความรักจากคนอื่นจะไม่มีวันพอ ถ้าคุณยังไม่รักตัวเองก่อน นี่คือแก่นแท้ของ Self Love Psychology เพราะต่อให้ใครมอบความรักให้มากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ยอมรับมันด้วยหัวใจที่เต็มพอ คุณก็จะรู้สึกขาดอยู่ดี สี่ อยู่คนเดียวได้คือทักษะของคนแข็งแรงทางใจ คนที่อยู่คนเดียวได้อย่างสงบ แปลว่าเขาฝึกสร้างพลังจากภายใน ไม่ต้องใช้คนอื่นมาเติมเต็มเสมอไป นี่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางอารมณ์ ห้า การยอมอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่า คือการทำร้ายตัวเองทางอ้อม เพราะทุกวันคุณจะค่อยๆสูญเสียศรัทธาในตัวเอง เหมือนตอกย้ำว่าคุณไม่คู่ควรกับความรักที่ดีกว่านี้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อจิตใต้สำนึกอย่างมาก หก ความเครียดในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ทำลายความคิดสร้างสรรค์และพลังใจ ในทางประสาทจิตวิทยา ความเครียดสะสมในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขนั้น จะทำให้สมองส่วนการตัดสินใจอ่อนแอลง ส่งผลให้คุณยอม ทั้งที่ควรลุก เจ็ด พูดดีกับตัวเองทุกวัน คือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึก หลัก Self Affirmation บอกว่าถ้าคุณย้ำบวกกับตัวเองทุกวัน สมองจะเชื่อในสิ่งนั้น และค่อยๆ เปลี่ยนความรู้สึกต่ำเป็นพลังแห่งความมั่นใจที่แท้จริง แปด คนที่ไม่เห็นค่าเราไม่ใช่คนที่ต้องรักษา แต่คือคนที่ต้องปล่อยไป เพราะจิตวิทยาการเติบโตบอกว่า ถ้าใครไม่ให้พื้นที่คุณเติบโต จงเดินออกมา แม้จะรักมากแค่ไหนก็ตาม เพราะคุณจะพังถ้าฝืนอยู่ในที่ที่เขาไม่ยอมรับคุณ เก้า ความสุขที่แท้จริง คือความสงบที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ คนที่รักตัวเองจะไม่พยายามอธิบายชีวิตให้ใครเห็นด้วยอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์ แต่คือสิ่งที่ต้องรู้สึกจากข้างใน สิบ ความรักที่แท้จริง ไม่เคยทำให้คุณรู้สึกน้อยลงเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดในเชิงจิตวิทยา ถ้าใครทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พอ ไม่ดี หรือด้อยกว่า มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือกับดักของอารมณ์ที่ควรออกมาให้เร็วที่สุด
และทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่คือกุญแจที่เปลี่ยนคนที่เคยอ่อนแอที่สุด ให้กลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าทำร้ายได้อีก เพราะเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองจริง ๆ คุณจะเริ่มแยกแยะออกว่าใครที่ควรให้อยู่ในชีวิต และใครที่แค่ผ่านมาเพื่อให้บทเรียน ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้เรารู้สึกรักจะเหมาะสมจะอยู่ต่อ บางคนก็แค่เข้ามาทำให้เรารู้ว่า เรายังไม่รักตัวเองมากพอ และเมื่อเราเรียนรู้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรั้งไว้ เพราะถ้าความสัมพันธ์หนึ่งต้องแลกมาด้วยความรู้สึกต่ำต้อย มันไม่ใช่รัก แต่มันคือหลุมพรางทางจิตใจที่คอยดูดพลังเราออกไปทุกวัน ในทางจิตวิทยา เราเรียกว่าความผูกพันที่บั่นทอน หรือ toxic attachment ซึ่งถ้าคุณไม่ตัด คุณจะค่อยๆ หมดตัวทางอารมณ์ และเชื่อผิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับอะไรดีๆ อีกต่อไป แต่ขอให้รู้ไว้ว่า ความคิดแบบนั้นไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ผลสะสมจากการอยู่กับใครบางคนที่ไม่เห็นค่าเรานานเกินไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตื่นขึ้นมาบอกตัวเองว่า พอแล้ว ฉันจะไม่ยอมอีกต่อไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด เพราะทันทีที่คุณหยุดรอใครให้ค่าคุณ คุณจะเริ่มให้ค่าตัวเองทันที คุณจะเริ่มกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง กลับมาสร้างชีวิตที่คุณไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ คุณจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกวัด คุณเกิดมาเพื่อเติบโตและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองเท่านั้น และเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาปล่อยคำพูดลบๆใส่คุณ โดยที่คุณนิ่งเฉยอีกต่อไป คุณจะเริ่มรู้ว่าการเงียบของคุณคือการเลือกไม่ตอบสนองต่อสิ่งไร้ค่า ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณโตพอที่จะไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณอีกแล้ว คุณจะไม่ใช้เวลาชีวิตไปกับการแก้ตัวให้ใครเข้าใจคุณ คุณจะไม่ยอมเสียพลังเพื่อไล่ตามใครที่ไม่แม้แต่จะหยุดเดินมองคุณด้วยซ้ำ เพราะคุณไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เพื่อทำให้ทุกคนรักคุณ แต่คุณอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นคนที่รักตัวเองได้อย่างมั่นคงที่สุด ไม่ว่าจะมีใครอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็ตาม คุณจะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรเจ็บเท่าการพยายามฝืนเป็นคนที่คุณไม่ใช่ เพียงเพื่อให้ใครบางคนยอมรับ เพราะการไม่เป็นตัวเองมันเจ็บลึกแบบที่ไม่มีใครมองเห็น แต่คุณรู้สึกมันทุกวินาที และเมื่อคุณเหนื่อยจนถึงจุดที่คุณไม่อยากฝืนอีกต่อไป คุณจะตื่น คุณจะลุกขึ้นมา และเริ่มหายใจในแบบที่เป็นอิสระจากสายตาใครทั้งนั้น คุณจะเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องถามว่าใครคิดยังไง เพราะคุณจะรู้แล้วว่าเสียงของคุณสำคัญกว่าเสียงของใครทั้งโลก คุณจะไม่รอวันพิเศษเพื่อแต่งตัวดีๆ คุณจะไม่รอให้มีใครชมก่อนถึงจะภูมิใจในตัวเอง คุณจะไม่รอให้ใครกลับมาขอโทษก่อนถึงจะยกโทษให้ตัวเอง คุณจะเริ่มทำทุกอย่างเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองในแบบที่คุณควรได้รับตั้งแต่แรก นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะคุณเข้มแข็ง แต่เพราะคุณเรียนรู้จากความเจ็บแล้วเลือกจะไม่เจ็บซ้ำจากคนเดิมอีกต่อไป และเมื่อคุณรักตัวเองได้จริง คุณจะไม่ขอความรักจากใครที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อแลกกับการยอมรับอีกต่อไป คุณจะไม่ยอมใช้คำว่ารักเป็นข้ออ้างในการอดทนกับอะไรที่ทำร้ายคุณซ้ำๆ คุณจะไม่ปล่อยให้ความผูกพันหลอกคุณว่ามันคือความรัก เพราะคุณจะเริ่มลองเห็นความจริงว่า ความรักที่ทำให้คุณร้องไห้บ่อยกว่ายิ้ม มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการพึ่งพาทางอารมณ์ที่คุณต้องกล้าตัดเพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นอิสระ คุณจะไม่ยอมให้ใครเป็นเจ้าของหัวใจคุณ เพียงเพราะคุณกลัวการอยู่คนเดียว คุณจะเรียนรู้ว่า ความเหงาไม่ได้น่ากลัวเท่าการฝืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครเห็นค่าคุณเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะในวันที่คุณเริ่มอยู่กับตัวเองแล้วไม่รู้สึกว่างเปล่า นั่นแหละ คือวันที่คุณเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆ จากข้างใน คุณจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่าคุณจะสุขได้แค่ไหน หรือเจ็บได้แค่ไหนอีกต่อไป คุณจะเป็นคนกำหนดอารมณ์ตัวเองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยปฏิกิริยาของคนอื่น เพราะคุณรู้แล้วว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การให้ใครรัก แต่คือการที่คุณไม่หลงลืมรักตัวเอง แม้ในวันที่ทั้งโลกจะไม่รักคุณเลยก็ตาม คุณจะเดินด้วยหัวตั้ง คุณจะมองด้วยตาที่ชัด คุณจะพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนที่สุด คุณจะให้อภัยตัวเองในเรื่องที่คุณเคยเกลียดตัวเองที่สุด คุณจะกลับมาโอบกอดตัวเองในจุดที่ไม่มีใครเคยโอบกอดคุณ และคุณจะรู้ว่า คุณไม่ต้องการใครอีกแล้ว เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่า เพราะวันนี้คุณเห็นมันด้วยตาของตัวเองแล้ว
และเมื่อคุณรักตัวเองลึกมากพอ คุณจะเริ่มเห็นทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณร้องไห้เป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป คุณจะมองความผิดหวังเป็นครู คุณจะมองคนที่ทิ้งคุณเป็นผู้ผลักดันให้คุณเติบโต
คุณจะเลิกโทษเขาแล้วเริ่มขอบคุณ เพราะถ้าเขาไม่ทำให้คุณเจ็บ คุณก็คงไม่ลุกขึ้นมารักษาตัวเอง และถ้าคุณไม่รักษาตัวเองวันนี้ คุณก็จะไม่มีวันกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขนาดนี้ คุณจะไม่เสียเวลาตามหาคนเก่าในความทรงจำ เพราะคุณรู้แล้วว่าไม่มีใครจากไปจริง ๆ ทุกคนแค่จบบทบาทของตัวเอง แล้วออกจากเวทีของคุณเท่านั้น และคุณต่างหากคือตัวละครหลักที่ยังต้องเดินต่อ และในวันที่คุณหยุดเรียกร้องความรักจากใครสักคน ในขณะที่คุณไม่เคยให้มันกับตัวเอง นั่นคือวันที่คุณจะเปลี่ยนทิศชีวิตทั้งเส้นทาง คุณจะไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครอีก คุณจะไม่อิจฉาความรักของใครอีก คุณจะไม่รู้สึกต่ำเวลาถูกละเลยอีก คุณจะไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อรักษาคนที่ไม่เห็นค่าคุณอีกต่อไป และความเงียบของคุณจะเริ่มดังขึ้นในหัวใจของทุกคนที่เคยมองข้ามคุณ เพราะวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าคุณไม่ได้หายไป แต่คุณแค่ไม่อยู่ในที่ที่ไม่มีค่าพอให้คุณยืนอีกต่อไป เพราะสุดท้ายแล้ว คุณจะรู้ว่าการไม่รักตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของทุกความเจ็บปวดในชีวิต และเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ต้องขอความรักจากใครอีกเลย คุณจะไม่ต้องอ้อนวอนให้ใครอยู่ คุณจะไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าคุณมีค่าพอหรือดีพอ เพราะคุณจะรู้แล้วว่าคุณน่ะดีพอสำหรับตัวคุณเองตั้งแต่แรก และในวันที่คุณไม่แคร์คนที่มองไม่เห็นค่า ไม่ใส่ใจกับคนที่ไม่เคยเห็นหัว ไม่วิ่งไล่ตามคำชมจากคนที่ไม่เคยเข้าใจคุณ คุณจะได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่สง่างาม ชีวิตที่ไม่ต้องอธิบาย แต่ใครๆก็รับรู้ได้ถึงพลังชีวิตที่เปล่งออกมาจากความสุขจริง ๆ ในใจของคุณ และถึงตอนนั้น คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องพยายามให้ใครอิจฉา แต่ความสุขที่คุณเป็นจะทำให้ใครหลายคนอิจฉา โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อคุณรักตัวเองลึกมากพอ คุณจะเริ่มเห็นทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณร้องไห้เป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป